ผีเสื้อเดียวก็ชนะได้บ้า ก็มาดิครับ ชนะได้แล้วนะเนี่ย คือการ์ด protect เราเยอะมาก เราก็เรียกการ์ดเขาถ้าเขามี แล้ว Thermogenic Beam มาเราก็มีทุกอย่างที่จะช่วยกันได้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ อันนี้ deck ฟิโอล่าโซอี้นะ ที่จริงมันคือ deck ฟิโอล่าที่แถม elusive มาเพื่อเอาไว้จบเกมนะ deck นี้เราจะสามารถจบเกมได้2แบบก็คือ 1 ก็คือฟิโอล่า2คือเอา elusive ตีเขาจนตายนะ โดยฟิโอล่าเนี่ยจะมีการ์ดแบบ ป้องกันเยอะแยะเลยที่ทำให้ฟิโอล่าเนี่ยสามารถรอดจาก ทุกอย่าง ถ้าเขา buff ก็มี Hush ถ้าเขาตีมาก็ Riposte Barrier ได้ Bastion กัน ต่างๆได้ Ruination นู่นนี่นั่น อันนี้ก็ Glance เข้าไป แล้วก็มี Mentor ไว้ buff แล้วก็มี gem ไว้ buff อีก มี Single Combat มี Sharp Sight ต่างๆ ที่ช่วยทำให้ฟิโอราเนี่ยสามารถจบเกมได้ด้วยตัวเดียวเลย แล้วก็มีโซอี้นะ โซอี้ก็เอามาแบบป่วนเกมเฉยๆ เป็นตัวล่อการ์ดของเขาอะ ว่าไม่อยากให้โซอี้ up ก็ต้องเอาอะไรมาฆ่าโซอี้ แล้วก็ถ้าโซอี้อยู่ได้เรื่อยๆ ก็จะทำให้เกมป่วนอยู่เหมือนกัน ก็จะถ้าโซอี้อยู่นะ ก็สามารถเอาเป็นตัว Elusive ตีหน้าก็ได้ พร้อมกับ Sparklefly นะ ที่มี Elusive แล้วก็ดูดเลือดได้ด้วย ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามัน โหดขนาดไหน อันนี้ต้องใช้ความคิดเยอะมากเลยนะเด็กนี้ แบบ Big Brain ของ swim นะเนี่ย สุดยอดอะแบบคิดได้ เดี๋ยวไปดูกันนะ มา deck ฟิโอลาสมองโต deck ที่คิดเยอะนั่นเอง ฮะ มีทีโม่อะเรากันได้ด้วยตัวนี้ไม่ก็จับไซส์เอาก็ได้ แต่ว่ามีตัวนี้ก็พอแล้ว อ่าฮะ ฟิโอล่าไม่ขึ้นโซอี้ไม่ขึ้น ข้ามไป
2, 3, 4.
ทีโม่มา เขาต้องตีเลย
Armed and ready.
โอเค เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องลงตัวนี้ก็ได้ ลงฟิโอล่า turn หน้าดีกว่า แล้วก็ลากตี มีการ์ดช่วยฟิโอล่าอยู่2ใบ ซึ่งก็น่าจะเพียงพอ ไป
I long for a worthy opponent.
mana ก็พอ X นี้เราเล่นนะ เราต้องเผื่อ mana ไว้เยอะๆ ใช้กับการ์ดช่วยฟิโอล่าต่าง
I will confront
ๆ ลง landmark ตัวมานะ โอ้ ไม่มีอะไรซะด้วย
more mushrooms.
เราเก็บเอาไว้เซอร์ไพรส์เขานะ ไม่ต้องแบบใช้ก่อนก็ได้ บางครั้งอ่ะ สวยอยู่ ได้ Mentor มา
Never lost a fair game. Played one.
ใส่โล่ใส่โล่ โอเค เราค่อยๆใส่ทีละอันนะ ไม่ใช่ใส่ตุ้มเดียว เล่นเด็กเนี่ย ต้องให้เขา interact กลับมา ว่าเขาจะทำอะไร
Mystical levitation requires concentration.
ข้ามครับ ข้ามมา สวย แบชชั่น สวยมาก แบชชั่น มีฮิวด้วย
En garde.
ตายไป ชนะได้แล้วนะเนี่ย คือการ protect เราเยอะมาก สามารถชนะได้แล้ว Mentor ก็ buff ให้ level up แล้ว
I have no equal.
น่าจะชิวๆแล้วแหละ เขาก็เป็นตัวเล็กๆทั้งนั้นนะไม่ได้ตัวใหญ่ single combat เราก็มี
Deal me in.
stun เหมือนเดิม โอเค
Dead in their tracks.
ก็เหลือ2ใช่ไหม เราก็เรียกการ์ดเขา ถ้าเขามี ถ้าเขาไม่มีก็นั่น ก็3ตัว โอเค แล้ว Thermogenic Beam มาเราก็มีทุกอย่างที่จะช่วยกันได้ เรามีทุกอย่าง ตอนนี้เรามีครบอ่ะ ยังไงก็คืออีกตัวเดียว ชนะแล้วเราอ่ะ ชิวๆ Bastion นี่เป็นอันที่ดีมากเลยนะ ใช้เจอกับพวกตัวค่า kill unit อย่างเงี้ย kill ไปเลยอะ เราค่อยใช้ Bastion นะ เมื่อจำเป็นจริงๆ เราคิวไปก่อนนะ โอเค มันน่าจะได้ไม่เสียเปล่าขนาดนั้นด้วย ได้ Killing Touch อีกอันหนึ่งฮิว เนี่ย Hash เป็นใบที่ดีมาก ถ้าเขาบัฟอะไรมา เขายอมแล้ว เขาออกไปแล้วว่า โอเค ระเบิดแล้ว สวย
As I expected.
ชิวๆอ่ะตานี้ เซนจูนี่ทีโม เซนจูนี่ทีโม จริง ไปเลย เอาทีโมบวกกันเปล่า
Silly?
<laughs> เอามาแลกกันมา เขาไม่ยอมว่ะ แต่เราแลกก็ไม่เป็นไรนะ เรา มีหลายอันที่จบได้อยู่ ไม่ต้องห่วง กลับมา ถั่วเชสเนี่ยเหรอ อ๋อไม่ใช่ เป็น ขวด โอเคข้ามไป เราก็มีตัวกันอยู่ดี ไป ไม่ตีหรอกไม่เอาเห็ด ไม่ชอบกินเห็ดไม่ชอบกินเห็ด
Looking into the future, I see
บัฟไปด้วยเมนทอร์
purple. Have a mushroom.
มีเห็ด อีกแล้วตีตี
Heard about
เมนทอร์โดนกันโอเคโหเล่นกันไหวเว้ย โอเคเรามีดูดเลือดอยู่ไม่เป็นไร4มีฮัช กาลิงทัช
Ways to find me mushroom.
อินโวหาตัวประกันไม่ก็ตันไม่ได้มันน้ำไม่พอบ้าดื่ม จบเลย ติโม่มาดิ การมาเอ้ยข้ามมาการไปอะไรอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ยังโอเคอยู่ ข้ามมา ได้ single combat โอ้ยกดเพจ นึกว่าเจมไม่พาย ช่างมัน ตีเราเอาเลือดเต็มแค่นั้นแหละถ้าไม่ใช้แกลลิง ทัชแบบมั่วๆแบบเมื่อกี้นะแต่ว่าเอ๊ะ โอ้เขาตัวเยอะว่ะ อยากเอาไปใช้กับฟิโอล่ามากกว่า เอาเมนทอร์ไป
Superb.
เขาปั๊มเรื่อยๆเดี๋ยวฆ่าไอ้นี่ดิ
Mushrooms in the morning.
Good winter.
ไว้ข้างหน้าแหละ
They grow up.
ทิโมเวลอัพแล้ว อัพแต่ก็ยังตีไม่ได้อยู่ดี เมื่อไหร่ฟิโอล่าจะมาเนี่ยโอ้โหถ้าฟิโอล่ามานี่พร้อมทุกอย่าง บอกเลย นี่การแค่นั้น อะไรอีก โทเชส จัดหน้าเลยไหมไม่อ่ะ เลือดเราไม่เท่าไหร่อ่ะเก็บไว้ก่อนได้ ฮิวไป1 เม็ด ทำอะไร ฮิวไป มีแรรี่ โอเคถ้ามีการ์ดยิงอีกใบคือแตกอ่ะเพราะเรามีแต่ฮิวไง ปึ๊บ
Be a good winter.
เจมไป ข้ามมาครับ ฟิโอล่าเมื่อไหร่จะมาไม่มาเลยฟิโอล่า เอาละ เตะ8หลุดเลือด
I'm a peddler, not a meddler.
อันแมทเลอร์ โอ้ แฮชวิน เก็บเป็นทอไว้แล้วกันฟิโอล่าไม่ขึ้นอยู่แล้วเนี่ย เจ็บ เอาทีโมตายด้วยแล้วกันนะ ปิ้ว ก็ไม่น่ามีอะไรนะเราฆ่าเขาไปก่อนดีกว่าเนี่ย อันตราย เดี๋ยวเห็ดเยอะเกินไป เรามี ฮิวอยู่
Pain is nothing.
ตันไปหนู
This would be a good winter.
มีบอทเหรอโอเค เอาไปตายก็ได้นะ
Too airborne.
จะได้เจมมาได้ stand alone มาไว้ใช้ turn หน้าตีให้ตายไปเลย ปิ้ง จบ น่าจะจบแล้ว ผีเสื้อตัวเดียวก็ชนะได้ป่ะ มาดิครับ อุ้ยฮัชเหรอ เขา level up อย่างนี้เราต้องฮัชเขาก่อนนะอันตรายอยู่เนี่ย เอาละ นี่ไป ฮัช เตะ โอเชส
An auspicious season.
เรามีนี่อยู่อะไม่เป็นไร ฮิวมา10 เมตร การ์ดจะหมดแล้วละสิ มีไหมชนะแล้วฮู้ แน่นอน จีจีผีเสื้อตัวเดียวก็พอ <laughs> เจอ Grow Miss Vice ตัว buff damage เรื่อยๆอ่ะ โหสับ single combat ได้ single combat เราก็ใช้เนี่ยแหละเอาไว้ยื้อเหมือนเดิมนะเขาไม่มี elusive หรอก ที่จะมาฆ่า Sparklefly ได้ มีแต่ไอเนี่ยมาตีเราเนี่ยแหละ ขอตีก่อน ข้ามครับ แต่มีอยู่ตัวเดียวก็ stand alone ไป มีฮัชมาด้วย ลงมาครับอี ลิส
I pull the strings.
ข้ามไปเราเขาตีเราค่อย อัดหน้าเข้าไป
We
โอเคอีลิสตัวที่2เราจะฆ่าอีลิสที่ตายเนี่ยแหละ stand alone กัน กัน แต่เราเสียเลือดมากเหมือนกันนะแต่ว่าเรา turn หน้าเราก็ตีไงก็ได้เลือดคืนมาอยู่ดีนะก็ไม่เป็นไร มีริโพลสตีแบบดูดเลือดกลับมา ถ้ามีเมนทอร์จะดีมากเลยนะ ไปเรื่อยนะเรามี ริโพสกันได้อยู่ โอ้มีฮิวมาด้วยได้จั่ว เข้ามา โอ้ เยอะนั่นนี่ หมด19 damage เราก็กันกับตัวนี้ ใส่ riposte เลือดจะได้เยอะขึ้นโอเค โอ้ไม่ให้ดูดเลือดด้วย งั้นเราก็จิ้มตัวอื่น โอเค เฮ้ยที่จริงน่าจะจิ้มตัวนี้นะ คิดผิดนี่หว่าไม่เป็นไรไม่งั้นเราเลือดน่าจะเสียน้อยกว่านี้ลืมไป ขอดูหน่อย ตร้อนเหรอ เราตีได้แค่8 damage เองนะ ไม่ก็ได้แค่10ถ้ามีอันนี้แต่ว่า แค่นี้ไปก่อน ค่อยๆต่อ เธอหน้าเราจบ มีให้เห็นแบบนี้ด้วยคือเมื่อกี้มี2ใบให้เลือกแล้วก็เลือกมา โอเค เมื่อกี้เรากันถูกน่าจะดีกว่านี้
Come closer.
ลืมไป
I don't bite.
เปิดรึม ขอฮิวกลับมาหน่อยแล้วกัน โอ้ฟิโอล่ามา ปึ๊บ
Always two steps.
แต่ฟิโอล่าน่าจะยากหน่อยไม่มีการ์ดช่วยฟิโอล่าเท่าไหร่ กระทืบ แล้วมีตัวนี้อีกตัวนะแต่ว่าเขาก็ลงไม่ได้แล้วแหละ กัน damage 2ได้ ฮัสทิ้งไป1ตัว
Precision and grace.
โอเค แค่นี้ก่อน ใช้เพล จั่วการ์ด ฟิโอล่าไม่จำเป็นนะ นี่ไป ตึง ตึงตึง เจ็บว่ะ ถ้ามี buff damage อะโอเค5 4 7 8แรลลี่ ทั้งหมด8ใช่ไหม8 9โอเคถ้าเขาไม่ขัดอะไรเราอะ ได้อยู่7อ่ะให้หมด เตะ ได้อยู่ ผีเสื้อตัวเดียวครับเอาอยู่อ่ะ ดูดเลือดกลับมา ใจหายเลย ปิ้วชนะ เลือดเต็มครับถ้าได้ตี ปริม <laughs> อโกรก็แพ้ผีเสื้อบอกเลยดูดเลือดเอาดูดเลือดเอา คืนมาให้หมดอ่ะ อโกร อีกแล้ว อู้คราวนี้ฟิโอล่ามา อันนี้เก็บไปได้อยู่ฮัชเก็บไปก่อนหาการ์ดอื่นดีกว่านี้หน่อย โอเคมีรีโพสดีกว่า ฮัชไม่จำเป็นขนาดนั้น มีแบลชั่นมาด้วย อยู่ที่ว่า turn เนี้ย สอง turn เนี้ยที่เขาเนี่ย ตอนที่เขาลงเนี่ยเขา damage หนักแค่ไหนพอที่จะกันเราไว้เอ้พอที่จะทำให้เลือดเราน้อยมากๆไหม ถ้ามันเกินไปแล้วเราไม่มีผีเสื้อไม่มีตัวดูดเลือดอย่างเงี้ยก็เล่นยากอยู่เหมือนกัน ตอนนี้น่าจะต้องเอาอันเนี้ยลงไป ช่วยมากกว่าที่จะเอาฟิโอล่าไป stand alone ชนะด้วยฟิโอล่าต้องเอาอันเนี้ย Sparklefly เนี่ยมากันก่อน
First big mission.
ดี ปิ้ง อยากได้ taunt นะ โอเคครับ ฮัตชู ข้ามไปอะเดี๋ยว stand alone อัดหน้า โอ้ตัวเยอะถ้าเขามีตัว2 2 2เพิ่ม damage ก็
Here.
หนักอยู่อะ นี่ stand alone ลดไป4 damage แล้วเลือดมาอีก4 damage ก็โดนแค่2ตัวนี้
Better run.
ยังได้อยู่ครับเราเอาเนี่ยไปดูดเลือดได้เรื่อยๆยังโอเค ลงฟิโอล่าไปได้
I long for a worthy opponent.
ไม่มีอะไรฆ่าอันนี้ได้หรอก
I thought you were working the Gold Wing.
ทิ้งอะไรจูรี่ริก โอ้เขาการ์ดก็
En garde!
ใช่เล่นนะการ์ดก็ดีอยู่มีจูรี่ริก2อัน ทิ้งแบบไม่เสียเปล่าเลย1 เมตร โอเค การ buff เยอะอยู่ อันนี้เดี๋ยวหัดทิ้งแล้วก็ riposte อัดหน้าเข้าไปเลย อันนี้ฮาช 2-1
Such unrefined.
ยอมแพ้ <laughs> ยังไม่ทันนั่นเลยโอ้สุดยอดว่ะ deck นี้ Swimming Pool นี่ดีจริงๆเลย ก็จบไปแล้วนะ deck ฟิโอรากับ โซอี้แล้วก็ผีเสื้อแล้วก็มินทอนะ ที่เป็น ทำให้ deck เนี่ยสุดยอดมากเลย สามารถชนะได้2แบบตามที่บอกเลยก็คือมี Elusive ตีก็ได้ แล้วก็ฟิโอราจบก็ได้ แล้วก็มีการ์ดช่วยป้องกันฟิโอราช่วยป้องกันตัวเนี้ยให้อยู่ได้เรื่อยๆ เป็น deck ที่สุดยอดมากเลยนะ swim จัดโคตรโหดไอ้บาย โค้ดก็อยู่ใต้คลิปนะ เหมือนเดิม ซึ่งก็น่าจะมีคนเล่นไปเยอะแล้วแหละ มัน deck ดีไงดีมากสนุกด้วย ต้องคิดอะไรนิดนึงแหละว่าต้องควรจะใช้อะไรตอนไหน เจอ deck แบบไหน ก็เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะรู้เองแหละ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้แหละ Fiora Zoe Bug Sparklefly สุดยื้อเกมมากไอตัวบ้าเนี่ย <laughs> สำหรับวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
We lose.